วัดอะไรครับ
วัดป่าประดู่ครับพี่อาร์มก็เป็นอันนี้เป็นวัดขึ้นชื่อของอำเภอเมืองระยองนะครับพี่พระพุทธรูปที่นอนนะครับจะตะแคงซ้ายนะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป
สักการะ
สักการะกันครับ
ครับผมที่วัดนี้จะต่างจากที่อื่นก็คือ พระพุทธรูปที่นอนนะครับจะตะแคงซ้ายนะครับ
ตะแคงซ้าย
ใช่ครับผมถ้าสังเกตดีๆปกตินะครับอย่างปางประจำวันนะครับพระพุทธรูปจะตะแคงขวาครับ
ครับ อ๋อ ปกติพระพุทธรูปพระนอนจะตะแคงขวา
ใช่ครับ
อ๋อ มีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมครับ
แต่ที่นี่จะ จริงๆมีหลายที่ครับพี่แต่ว่าก็อยู่ที่
ครับ
แล้วแต่ ที่นะครับแล้วแต่พระพุทธรูปแต่ละที่ครับแต่ส่วนมากจะตะแคงขวาครับผม
อ๋อ อ่ะวันนี้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญ
ครับผมได้ทำบุญนะครับพี่หน้าตาก็จะสดใสกันหน่อยฮะ
ครับ ครับสายเลยเนาะ
ครับ
สายปิ้งเลยดูดิ
<laughs>
ครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากทำบุญเสร็จเราจะไปไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่พระเจดีย์กลางน้ำนะครับผมอยู่ใกล้ๆกันไม่ห่างกับจากวัดประดู่มากนะครับ
อ๋อ มีที่เที่ยวอีกแล้ว
ใช่แล้วครับ
โอ้โห
วันนี้ก็จะไปสายบุญสักนิดนึงครับพี่
จัด
ครับผม
โอเคนั่นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมครับ
ครับผมไปกันเลยดีกว่าครับพี่อาร์ม
โอเค ตัวนำไปเลยครับ
ครับ